แค่เปิดเล ก็จอยกับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน
โมเมนต์ไหนก็จอยได้ แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเล
ที่บริเวณทางเชื่อมอาคารศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวโครงการรวมพลังสร้างกลไกการพัฒนาผู้สูงอายุในชุมชนร่วมส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาให้ยั่งยืนภายใต้แนวคิดปลูกพลังวัยเก๋าเปลี่ยนภาระเป็นพลังกิจกรรมคาราวานครอบครัวปันสุขสูงวัยและคนพิการมีนางสาวนิชาพัฒน์วิบูลย์พาณิชย์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้สูงอายุผู้แทนอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผู้ได้รับการคัดเลือกระดับจังหวัดเป็นบุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัวครอบครัวร่มเย็นชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งสพอสดีเด่นคลังปัญญาผู้สูงอายุดีเด่นและเจ้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมในงานนางสาวนิชาพัฒน์วิบูลย์พาณิชย์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าประชากรของประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควบคู่กับการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีทำให้เกิดการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตของสมาชิกในครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงต้องการบริโภคข้อมูลข่าวสารเพิ่มขึ้นด้วยซึ่งเห็นได้จากคนในสังคมนิยมจะสื่อสารกันโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวถดถอยลงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งมีภารกิจหลักที่สำคัญในการดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันครอบครัวและการพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมการเรียนรู้ผู้สูงอายุในชุมชนที่ต้องการให้ครอบครัวและผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงคุณค่าและพลังของผู้สูงอายุให้ความสำคัญกับการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตสร้างสังคมให้เกิดการตระหนักถึงความสำคัญถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเอกชนและภาคประชาชนจึงได้มีการจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวขึ้นโครงการรวมพลังสร้างกลไกการพัฒนาผู้สูงอายุในชุมชนร่วมส่งเสริมและพัฒนาภูมิปัญญาให้ยั่งยืนภายใต้แนวคิดปลูกพลังวัยเก๋าเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังกิจกรรมคาราวานครอบครัวปันสุขสูงวัยและคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่ชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งสพอสดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลังปัญญาผู้สูงอายุดีเด่นครอบครัวร่มเย็นระดับจังหวัดและบุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัวโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยการแสดงดนตรีอังกะลุงโดยศูนย์ฝึกสมองชะลอความเสื่อมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลมเก่าการมอบโล่เชิดชูเกียรติชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งสพอสดีเด่นปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณคลังปัญญาผู้สูงอายุดีเด่น การมอบโล่และกิตติบัตรครอบครัวร่มเย็นระดับจังหวัด บุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัว และการมอบประกาศนียบัตรชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็ง นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เยี่ยมชมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ การฝึกทักษะและพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ และการตลาดในการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ การแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการดำเนินงานการส่งเสริมและการพัฒนาศักยภาพ สพอส เพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาศักยภาพในทุกด้านอย่างครบทุกมิติ และกิจกรรมคาราวานครอบครัวไทยปันสุขออกเยี่ยมและมอบสิ่งของให้กับผู้สูงวัยและคนพิการ